สวัสดีเพื่อนๆครับพบกับผมเช่นเคยครับ ก็คือตอนนี้ผมจะค่อยๆทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับจะเป็นคลิปแบบแนว ธรรมชาติธรรมชาตินะครับไม่ต้องมีเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่ต้องตัดต่ออะไรมากมายนะครับ วันนี้ครับอยู่กับ เจ้า ZX6 สีเขียวคันนี้ เช่นเคยนะครับวันนี้ฮะเราจะ มาพูดถึงนะครับ การ เติมน้ำมันนะครับเชื้อเพลิงนะครับ บางที เวลาน้องๆนะครับที่ออกรถมานะครับอาจจะสงสัยว่านะครับเฮ้ยมันเติมน้ำมันอะไรได้บ้างหนึ่งเลยครับมอเตอร์ไซค์นะครับ แทบทั้งหมดจะใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะฮะ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ตามคู่มือเลยนะครับเขาก็ให้เติม เบนซินนะครับหรือโซฮอล์ E10 นะครับ E10 คืออะไร จริงๆแล้ว E10 ก็คือ 95 นั่นแหละฮะนะครับส่วน E10 E85 นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือหลักๆแล้วนะครับตามคู่มือเขาให้เบนซินนะครับแก๊สโซฮอล์95 นะครับ สองอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแม่งก็เติมได้แหละครับผมมันก็เติมได้แหละแต่ว่า ความสึกหรอหรือว่าอายุการใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเช่น E20 เนี้ยมันถูกกว่าใช่ไหมฮะแต่ว่าด้วยเอทานอลที่มัน สูงกว่านะครับทำให้เครื่องมันร้อนกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เลยจะทำให้การสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ มันสั้นลง นะครับมันสึกหรอได้เร็วขึ้นพูดงี้ดีกว่านะครับ ก็คือการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับขั้นตอนแรกเราก็เปิดกุญแจ on นะฮะ on เสร็จปุ๊บเนี่ย ปุ่ม off run ตัวนี้ก็ให้มันอยู่ที่ไม่ใช่เปิดไว้นะครับเราก็สตาร์ท มันก็จะต้องทำการเขาเรียกอะไรอะ warm เครื่องให้ร้อนนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้มันจะอยู่ที่58องศาเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หน้าปัดนะครับทำไมมันถึงต้อง warm เครื่องให้ร้อน ทำไมขี่ไปเลยไม่ได้จริงๆเรารถเกือบทุกชนิดเครื่องยนต์เกือบทุกชนิดนะฮะมันจะต้องทำให้เครื่องเนี่ย warm ก่อนเพื่อที่ว่าน้ำมันเครื่องจะได้ถูกรูดไปหล่อเลี้ยงลูกสูบนะครับ พอเราเลี้ยงลูกสูบได้พอดีปุ๊บเราถึงจะขับเคลื่อนรถออกไปได้หมายถึงว่าให้เครื่องมันร้อนนั่นแหละนะครับตามภาษาชาวบ้านที่เรียกนะครับเครื่องยนต์มันจะได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับจะได้ไม่สึกหรอมากไปกว่านี้นะฮะ เดี๋ยว มันก็จะมีนะครับ อันนี้บ่งบอกองศานะครับความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับว่าอย่างนั้นนะความร้อนของเครื่องนั่นแหละตอนนี้มันอยู่ที่ 42.3 สังเกตได้ว่าเครื่องยนต์มันจะเร่งอยู่เหมือนคอยเร่งอยู่อ่ะให้มันร้อนไวๆนะครับเดี๋ยวพอ 58 ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวรอบเครื่องจะตกลงมานะครับตอนนี้จะอยู่ประมาณ 2,000 นะครับเห็นไหมฮะแต่พอเครื่องมาได้ที่ปุ๊บมันจะอยู่พันนิดๆนะครับ นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้มัน60 องศาแล้วนะครับรอบมันตกมาอยู่ที่ 1,000 ครับนั่นหมายความว่าก็คือเครื่องเนี่ยพร้อมจะรถเนี่ยพร้อมจะใช้งานได้แล้วนะครับก็คือมัน warm เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้มัน60 องศาแล้วนะครับรอบมันตกมาอยู่ที่ 1,000 ครับนั่นหมายความว่าก็คือเครื่องเนี่ยพร้อมจะรถเนี่ยพร้อมจะใช้งานได้แล้วนะครับก็คือมัน warm เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ขับรถเล่นรอบๆหมู่บ้านนี่นะครับตามสไตล์ biker บ้านๆนะครับไป
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์รบกวนกดไลค์
DJ.
Subscribe และก็กดติดตามนะครับขอบคุณครับ